ใครอยากได้มาเอาไปตำส้มตำนะคะ เห็นไหมคะปู ปูเค็มค่ะ ปูเค็มไม่ใส่ส้มตำค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาแกะปูกันค่ะ แกะปูไว้ใส่ส้มตำค่ะ แกะเอากระดองมันออกเพื่อนๆ แกะไว้ก่อนเนาะ เนี่ยถุงใหญ่ๆ เพื่อนเห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ มาแกะปูกันค่ะ แกะปูไว้ใส่ส้มตำค่ะ แกะเอากระดองมันออกเพื่อนๆ เก็บของเข้ามาตอนกลางคืนก็ดึกแล้วกว่าจะได้ล้างของกว่าจะได้ ไม่รู้อะไรของเขาพี่มาร์คเขาทำไมเป็นแบบนั้น แกะไว้ก่อนเนาะ เนี่ยถุงใหญ่ๆ เพื่อนเห็นไหมคะ เรา ตอนนี้ทำอะไรก็เงียบเหงา ขายของก็ไม่ดีค่ะ ทุนหายกำไรหดหมด ยิ่งฝนปูเค็มค่ะ ปูเค็ม มาเอาไปใส่ส้มตำนะคะ เพื่อนๆ ใครชอบกินส้มตำมาเอาได้เลย เยอะมากเลย แกะปูนี่ก็กินเวลาอยู่นะ ค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแล้วตีสองครึ่งแล้วยังไม่ได้นอนเลยเช้าก็ต้องรีบตื่นไปตลาดลงคลิปลงอะไรก่อนไปตลาดอีก มันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ มันยุ่งไปหมดเลย <laughs> งานเราเยอะ แต่ก็สู้นะคะ ใจสู้มากเลยเกินร้อยเลยร่างกายไม่ไหวแต่ก็ใจเกินร้อยเราจะตอบเยอะๆหน่อยก็ไม่ได้ ให้ย้อนกลับให้ย้อนกลับอยู่อย่างนั้น ปูตัวใหญ่ๆลงลดลงแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ มันจะลำบากหน่อยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว สวัสดีค่ะ มาแกะปูกันค่ะ แกะปูไว้ใส่ส้มตำค่ะ แกะเอากระดองมันออกเพื่อนๆ แกะไว้รอเผื่อเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเนาะจะได้กินส้มตำกันอร่อยอร่อยค่ะ ไปอย่างนั้นแหละ ส่งเพื่อนๆเข้านอนก็จริงแต่ตัวเองยังไม่นอนค่ะ ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก่อน จนเวียนหัวดูนาฬิกาตายแล้ว เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องรับผิดชอบทุกอย่างในบ้านค่ะ อืม เหนื่อยค่ะเหนื่อย ลงลดลงแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ มันจะลำบากหน่อยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจอยตอบให้นะคะเพื่อนๆ ตอบเยอะๆก็ไม่ได้อีกโดนปิดกั้นนะ ไม่รู้อะไรของเขาพี่มาร์คเขาทำไมเป็นแบบนั้น มาแกะใหม่ เพื่อนสนใจไหมคะ สนใจมาเอาไปตำส้มตำนะปูดูดิ ไข่เต็มท้องเลย ทำงานคนเดียว มันก็จะยุ่งหน่อย มาแกะใหม่ เพื่อนสนใจไหมคะ สนใจมาเอาไปตำส้มตำนะปูดูดิ ไข่เต็มท้องเลย แกะไว้ก่อนเนาะ เนี่ยถุงใหญ่ๆ เพื่อนเห็นไหมคะ ลงลดลงแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะ มันจะลำบากหน่อยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แม่ตีสองครึ่งแล้วยังไม่ได้นอนเลยเช้าก็ต้องรีบตื่นไปตลาดลงคลิปลงอะไรก่อนไปตลาดอีก มันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ มันยุ่งไปหมดเลย งานเราเยอะ อันนี้ก็คืองานค่ะ งานเราเยอะแต่ละวันอะ คอมเมนต์เพื่อนๆก็ตอบรอบดึกเอา สวัสดีค่ะ มาแกะปูกันค่ะ แกะปูไว้ใส่ส้มตำค่ะ แกะเอากระดองมันออกเพื่อนๆ เห็นอย่างเงี้ยขี้โรคนะคะโรคเยอะ ทั้งความดันทั้งไขมันเลย กลัวจะเป็นซึมเศร้าอยู่เนี่ย สวัสดีค่ะ มาแกะปูกันค่ะ แกะปูไว้ใส่ส้มตำค่ะ แกะเอากระดองมันออกเพื่อนๆ แกะไว้รอเผื่อเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเนาะ จะได้กินส้มตำกันอร่อยอร่อยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มากเลย แกะปูนี่ก็กินเวลาอยู่นะ มาแกะใหม่ เพื่อนสนใจไหมคะ สนใจมาเอาไปตำส้มตำนะปูดูดิ ไข่เต็มท้องเลย เยอะมากเลย แกะปูนี่ก็กินเวลาอยู่นะ ทำงานคนเดียว มันก็จะยุ่งหน่อย ใครอยากได้มาเอาไปตำส้มตำนะคะ เห็นไหมคะ ปู ปูเค็มค่ะ ปูเค็มไม่ใส่ส้มตำ ตกนะยิ่งขายไม่ได้เลยตอนนี้ ไม่ขายก็ไม่ได้เนาะ รายจ่ายเรามันเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่รายรับ ลดน้อย เห็นอย่างเงี้ยขี้โรคนะคะโรคเยอะ ทั้งความดันทั้งไขมันเลย กลัวจะเป็นซึมเศร้าอยู่เนี่ย ไปอย่างนั้นแหละ ส่งเพื่อนๆเข้านอนก็จริงแต่ตัวเองยังไม่นอนค่ะ ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก่อน จนเวียนหัวดูนาฬิกาตายแล้วบางวันตอบก็ยังไม่เสร็จหรอกง่วงแล้วก็ต้องพักก่อนเพราะความดันขึ้นบ่อยพักนี้เวียนหัวบ่อยมากเลย ความดันขึ้นสูงด้วย จะทยอยแต่ก็สู้นะคะใจสู้มากเลยเกินร้อยเลยร่างกายไม่ไหวแต่ก็ใจเกินร้อย เห็นอย่างเงี้ยขี้โรคนะคะโรคเยอะ ทั้งความดันทั้งไขมันเลย กลัวจะเป็นซึมเศร้าอยู่เนี่ย พยายาม หางานทำไม่ให้สมองมันว่างถ้าว่างแล้วมันเครียดมันคิดมาก โอเคคลิปนี้แค่นี้นะแกะไว้ก่อนเนาะ เนี่ยถุงใหญ่ๆเพื่อนเห็นไหมคะ เรา ตอนนี้ทำอะไรก็เงียบเหงาขายของก็ไม่ดีค่ะ ทุนหายกำไรหดหมดยิ่งผลได้ตอบให้นะคะเพื่อนๆตอบเยอะๆก็ไม่ได้อีกโดนกีดกั้นนะ มาทักทายเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็คืองานอีกอย่างหนึ่งของ เก็บของเข้ามาตอนกลางคืนก็ดึกละ กว่าจะได้ล้างของกว่าจะได้ อันนี้ก็คืองานค่ะงานเราเยอะแต่ละวันอะ คอมเมนต์เพื่อนๆก็ตอบรอบดึกเอา เรา ตอนนี้ทำอะไรก็เงียบเหงาขายของก็ไม่ดีค่ะ ทุนหายกำไรหดหมดยิ่งผล แกะไว้รอเผื่อเพื่อนๆมาเยี่ยมบ้านเนาะจะได้กินส้มตำกันอร่อยอร่อยค่ะ ปูเค็มค่ะปูเค็ม มาเอาไปใส่ส้มตำนะคะเพื่อนๆใครชอบกินส้มตำมาเอาได้เลย ไว้ใส่ส้มตำพรุ่งนี้ อันนี้มีอยู่แต่ว่ามันไม่หมดหรอกมันเยอะอยู่ บางวันตอบก็ยังไม่เสร็จหรอกง่วงแล้วก็ต้องพักก่อนเพราะความดันขึ้นบ่อยพักนี้เวียนหัวบ่อยมากเลย ความดันขึ้นสูงด้วย จะทยอย เห็นอย่างเงี้ยขี้โรคนะคะโรคเยอะ ทั้งความดันทั้งไขมันเลย กลัวจะเป็นซึมเศร้าอยู่เนี่ย ปูเค็มค่ะปูเค็ม มาเอาไปใส่ส้มตำนะคะเพื่อนๆใครชอบกินส้มตำมาเอาได้เลย แล้วตีสองครึ่งแล้วยังไม่ได้นอนเลยเช้าก็ต้องรีบตื่นไปตลาดลงคลิปลงอะไรก่อนไปตลาดอีก มันวุ่นวายไปหมดเลยค่ะมันยุ่งไปหมดเลย <laughs> งานเราเยอะมากเลย แกะปูนี่ก็กินเวลาอยู่นะ ไม่รู้อะไรของเขาพี่มาร์คเขาทำไมเป็นแบบนั้น บางวันตอบก็ยังไม่เสร็จหรอกง่วงแล้วก็ต้องพักก่อนเพราะความดันขึ้นบ่อยพักนี้เวียนหัวบ่อยมากเลย ความดันขึ้นสูงด้วย จะทยอย ทำงานคนเดียว มันก็จะยุ่งหน่อย ปูเค็มค่ะปูเค็ม มาเอาไปใส่ส้มตำนะคะเพื่อนๆใครชอบกินส้มตำมาเอาได้เลย ใครอยากได้มาเอาไปตำส้มตำนะคะ เห็นไหมคะปู ปูเค็มค่ะปูเค็มไม่ใส่ส้มตำ ทำงานคนเดียว